นักรบผู้มีความเร่าร้อนอยู่ในกาย จงใช้เปลวเพลิงนั้นนำทางผู้คน จากความสิ้นหวังไปสู่ความหวัง ร่างอวตารของฉัน ไร ราชสีห์ผู้เร่าร้อน บลอนเอเซล แม้จะถูกปกครองในความมืดมิด แต่แสงสว่างก็สถิตในหัวใจที่ไม่เคยสูญเสียความหวัง จงดูประกายแสงของวิญญาณ ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับพันธนาการใดๆ นี้ไว้ให้ดี ร่างอวตารของฉัน จงรับพลังที่สูงส่งขึ้นไป คมดาบอันศักดิ์สิทธิ์ จงปลดปล่อยโซ่ตรวนแห่งความมืดอันชั่วร้ายนั่นออก นักรบแห่งสวรรค์ที่เปล่งประกาย ไร ราชสีห์แห่งการกอบกู้ แกรนเอเซลซิสซอส แกรนเอเซล ซิสซอส เอ้ย นี่มันแสงบ้าอะไรอ่ะ นี่ก็คือแสงที่จะทลายพันธนาการของลิงโจ๊กเกอร์ Limit Break ทำลายการล็อกทั้งหมดทิ้ง Holy Dispel ซิสซอส
สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter ครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับแคลนโกพาลาดินนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งธีมของ Vanguard Link Joker ที่ผมจะทำในโปรเจกต์ของผมนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะรอเรียกร้องแบบเฮ้ยพี่ครับทำพวก reverse ให้หน่อยคือน้องครับพี่ยังไม่ค่อยมีตังค์อ่ะเอาไปว่าน้องถ้าน้องใจดีน้องซื้อให้พี่หน่อยได้ไหม เอ้ยหยอกหยอกอันนี้หยอกหยอกเอาไปว่าไอ้พวกคลิป unit reverse อ่ะผมมีแผนในหัว2อย่างนะคือหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ก็หาอะไรที่ในบ้านทำไปก่อน2ครับผมคือเดี๋ยวรอให้พวกแกรนดิออสมาหรือจะเป็นแบบใกล้ๆท้ายๆซีรีส์ก่อนที่ว่าพวก reverse มันมาเยอะๆอ่ะเดี๋ยวผมทำเป็นคลิป reverse ยาวไปเลยก็อาจจะเป็นคลิปคู่ unit ธรรมดากับ unit reverse คู่กันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ topic หลักวันนี้ก็จะอยู่กับผู้กอบกู้ของเรากับเอเซลซิเซิร์นะครับผมก็หรือเอเซลกันไกลที่เรารู้จักกันนั่นแหละ ก็บทพูดสดิบดีโอสุดท้ายแม่งโดนเกลียนนะครับผม ก็คลิปนี้พูดคำว่ากอมากี่รอบวะ อาจจะเป็นส่วนผสมระหว่างอาโกเวลแล้วก็เพอร์ซิวาลผมคือเป็นเอเซลที่มันเล่นได้ครับผมแต่ถ้าเป็นเอเซลรู้ว่ามันจะได้เล่นเองนั่นเอง ก็เอาเป็นว่าไปดูเนื้อหาได้ในคลิปกันเลยแล้วกันเนาะผมไม่พูดเยอะและยิ่งพูดยิ่งวนอยู่ที่เดิม ไปครับไปดูในส่วนของ Deck Profile แล้วก็ Combo Test กันเลย เกรด3ใบแรกก็จะเป็นตัวหลักจากภาค Vanguard เอเซลเซอร์กิตของเรานั่นเองก็คือ ราชสีห์เพลิงผู้เร่าร้อนบลอนเอเซลนะครับผมก็เรียกว่าการนี้แม่งโคตรเก่าเลย มันอายุประมาณกี่ปีนะ ประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละความสามารถของเอเซลบอกว่า active จากมือ ถ้าคุณมีทั้งสุดยอดอัศวินเบอร์แมน แล้วก็อัศวินผู้เพียบพร้อมกาเร็ตอยู่บนช่อง Vanguard Circle หรือ rear guard circle ของคุณ ค่า cost ต่อไปคือ soul blast 1นักรบราชสีห์เพลิงฝึกหัดกริฟ ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand และถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด 2 หรือต่ำกว่า drive -1จนจบ turn นะครับผม ก็ถ้าจะมี twin drive ตั้งแต่ต้นเกมมันก็โหดร้ายเกินไปนะ แค่ jump ride แล้วเปิด Accel ได้ก็แย่พอๆแล้ว แล้วก็อีกหนึ่ง skill ก็คือ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี คุณสามารถ call การ์ดจากมือหนึ่งใบลงช่อง rear guard circle ได้ สามารถปั่น wave ช่วง battle phase ได้นั่นเอง แต่ถามว่าเล่นไหมช่วงต้นเกมยังไม่เล่น เราจะไปเล่นทีตอนที่เราเป็นเอเซลซิสเซอร์นั่นเอง และเกรด3ใบถัดไปผมก็จะเป็น unit ที่ไม่เคยโผล่มาใน Vanguard original นะ แต่โผล่มาในภาคของ V Dimension กับ V Series ก็คือใบนี้ Raven Hair เอเซลนั่นเอง ความสามารถก็คือ Active จากมือ ถ้า vanguard ของคุณเป็นชื่อราชสีห์เพลิงผู้เร่าร้อนบรอนเอเซล counter blast 1 ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand ก็ได้ว่า jump ride เป็นเอเซลแล้วก็ jump ride เป็นเรเวนแฮร์ต่อเลยนั่นเอง และอีกอย่างนะผมไม่มีเทคในการลบ drive ตัวเองด้วย แล้วก็อีกหนึ่ง skill คือ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมีราชสีห์ผู้เร่าร้อนบรอนเอเซลอยู่ใน soul counter blast 1เป็นค่า cost จนจบการต่อสู้พลังเพิ่มขึ้น 15,000 critical +1และคู่แข่งจะไม่สามารถทำการ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง Guardian Circle ได้นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าแทบจะ GG Easy ช่วงต้นเกมเนาะถ้าหากว่ามี shield guard ไม่พอนั่นเอง แต่ปัจจุบันแก้ทางง่ายนะเพราะว่าเรามีฮิลเกรด3ในการหัก2 critical นั่นเอง และเอเซลอีกหนึ่งใบที่ใส่ก็จะเป็นจากภาคเอเซลเซอร์กิตตอนสุดท้ายครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ V Dimension ก็คือใบนี้กับ ราชสีห์อัคคีที่ลุกโชนพาทินาเอเซลนะครับผม ก็ความสามารถก็คือ Active Vanguard Counter Blast 1ในการ Drive Check ครั้งที่ 1 ของเธอนี้ จะเปลี่ยนเป็นดูการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ 1 ใบไปที่ Trigger Zone แล้วก็ 1 ใบ call ลงช่อง rear guard ก็ถ้าเกิดว่าเจอ Front Trigger แล้วทำงานด้วยความสามารถนี้ Front Trigger ก็จะบวกตัวที่เพิ่งลงมาด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็บอกว่าถ้าใน soul เนี่ยมีเกรด 3 เป็นจำนวน 2 ใบหรือมากกว่า จะเปลี่ยนแปลงการ Drive Check ครั้งที่ 2 เป็นต้นไปด้วยนั่นเองครับผม ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ครั้งที่ 2 นะมาบอกว่าครั้งที่ 2 เป็นต้นไป นั่นหมายความว่าถ้าเรามีมากกว่า2 drive เราก็จะเปลี่ยนแปลงในการ drive check ครั้งนั้นด้วย ซึ่งแน่นอนนะ ใบหลักของเราก็อีกหนึ่งใบก็จะเป็น ราชสีห์แห่งการกอบกู้แกรนเอเซลซิเซอร์นะครับผม ความสามารถซิเซอร์เนี่ยผมจะไล่แต่บนลงล่างเนาะความสามารถแรกก็คือ Active Vanguard Once per turn นำการ์ดเกรด3ที่คำว่าเอเซลในชื่อการ์ดจากมือ1ใบเข้าสู่ soul เลือกการ์ดเกรด3ที่คำว่าเอเซลในชื่อการ์ดทั้งหมดใน soul ที่ไม่ใช่ราชสีห์แห่งการกอบกู้แกรนเอเซลซิเซอร์นะครับผม จากนั้น unit นี้จะได้รับความสามารถทั้งหมดของการ์ดเหล่านั้น นั่นหมายความว่าถ้ายิ่งมีเอเซลเยอะเท่าไหร่ใน soul ก็สามารถกดเทคได้เยอะมากยิ่งขึ้นเอง ถ้ามีบรอนเอเซล3ใบสามารถ call การ์ดได้3ใบจากมือ ถ้ามีเรเวนแฮร์2ใบสามารถกดเทคเมื่อโจมตีได้2ครั้ง และส่วนแพติน่าแค่รอบเดียวก็เกินพอนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่ง skill ที่เอาไป combo คู่กับในส่วนของแพติน่าได้ก็คือ Active Vanguard Once per turn ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า และคุณมีการ์ดเกรด3ใน soul เป็นจำนวน2ใบหรือมากกว่า counter blast 1จนจบ turn unit นี้ drive +1และคู่แข่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ดที่ความสามารถ auto ของ vanguard ได้ จากนั้นก็ปลดล็อกการ์ดถูกล็อกทั้งหมดของคุณ ก็สมกับราศีแห่งการกอบกู้เนาะก็คือมาแก้ทาง Chaos Breaker ในการขโมย gift ได้นะครับผมแต่ถามว่า Chaos Breaker แคร์ไหม Link Joker ไม่ครับผมเขาก็ไปเล่นในส่วนของเดบิล่าหลอแทนนั่นเอง ก็นะครับผมใส่ไว้เลย4ใบพอเป็น keyword หลักใน deck แล้วก็ของแถมผมก็คือ unit ที่ห้ามใส่กับ Spectral Duke แล้วก็กูควินนะครับผมก็จะเป็นใบนี้กับ Liberator แห่งเพลิงสีคราม Percival นั่นเองนะครับผม Percival เป็น2 skill skill แรกคือ Continue Vanguard unit ของคุณทั้งหมดที่อยู่บนช่อง rear guard circle ที่เพิ่มขึ้นมาพลังขึ้น 5,000 นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นอยู่ที่ skill ล่างก็คือ auto van rear เมื่อลงสนาม ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า counter blast 1ไปค่า cost ทิ้งการ์ดจากมือ 1 ใบ คุณได้รับ 1 Imaginary Gift Accel ครับผม จากนั้นก็ค้นหา Liberator แห่งคำสาบาน Agrovel จากกองการ์ดหรือ drop zone ก็ได้ไม่เกิน 1 ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ถ้าหาจากกองการ์ดก็สลับกองการ์ดแล้วก็เป็นการ์ดใน per turn ชื่อเดียวกัน 1 ครั้งใน 1 turn นั่นเอง ก็เกรด3ทั้งหมดจะมีเพียงเท่านี้ ต่อไปไปที่เกรด2กันเลย เกรด2ใบแรกก็จะเป็นคู่หูคู่ Legion กับเจ้าเพอร์ซีวาลนะก็คือ Liberator คำสาบาน Agrovel นั่นเองครับผม Agrovel มี2 skill skill แรก auto vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 1ไปค่า cost ดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ call การ์ดจากนั้นไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard circle แล้วก็นำที่เหลือเนี่ยกลับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่สามารถปูบอร์ดตั้งแต่ต้นเกมเนาะแต่ skill บนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเราจะอยู่ในส่วนของเจ้า Wonder a c e l แทนนั่นเอง อยู่ที่ skill ล่างผมเป็น skill ที่จะได้ใช้บ่อยจริงๆ ก็คือ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีค่า cost คือนำ rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบเข้าสู่ soul unit นี้พลังมาขึ้น 10,000 จนจบการต่อสู้นั้น และเมื่อจบการต่อสู้นั้น ดีด unit นี้กลับขึ้นมือนะครับผม ก็ได้ว่าถ้าวน loop ในส่วนของ Platina a c e l หรือในส่วนของ Sister ได้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งใบที่ใส่เป็นเกรด2ก็คือ ราชสีห์เพลิงวายุ Wonder เอเซล มี2 skill skill แรก Active Vanguard ค่า cost คือ soul blast 1 retire อสูรราชสีห์เพลิงโฮเวล1ใบจากช่อง rear guard circle ค้นหาราชสีห์เพลิงผู้เร่าร้อนบรอนเอเซลจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ แล้วก็ ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand และได้ unit นั้น-1จะจบ turn นะครับผมจากนั้นสลับกองการ์ด ก็ไม่มีเทคบอกนะว่าถ้าเป็นเกรด2หรือต่ำกว่าจะโดนหักได้คือหักทันทีเลย1 drive check แล้วก็ auto rear guard เมื่อลงสนามคุณสามารถ call การ์ดจากมือ1ใบลงช่อง rear guard ได้นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเอามาเล่นในส่วนของเจ้าเอเซลร่างแรกต่อได้นั่นเองนะครับผม ก็เกรด2ทั้งหมดจะใส่ไปเพียงแค่นี้นะ ต่อไปไปที่เกรด1กันเลย เกรด1ใบแรกที่เราจะใส่ผมก็จะเป็นตัวช่วย search หาส่วนของเอเซลให้เล่นง่ายยิ่งขึ้น นั่นก็คือใบนี้ จากชุดของDVS04 กับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แฝดไลท์ไลออนนะครับผม มันแฝดยังไงวะ art มีแค่ตัวเดียวเนี่ย ความสามารถของไวท์ไลออนบอกว่า auto van rear เมื่ออยู่ในโจมตี hit vanguard หรือการโจมตีที่อยู่ในนี้ boost hit vanguard ดูการ์ด6ใบบนสุดจากกองการ์ด ค้นหาการ์ดเกรด3ที่คำว่าเอเซลจากนั้นไม่เกิน 2 ใบที่มีชื่อที่แตกต่างกัน แสดงการ์ดเหล่านั้นแล้วก็นำกลับขึ้นมือนะครับผม แล้วก็สลับกองการ์ด แต่ถ้าเราแสดง 2 ใบเนี่ย จะเลือก 1 ใบขึ้นมือแล้วก็ 1 ใบเข้าสู่ soul นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวรีดกอง 1 ตัวที่ค่อนข้างจะดีเลยในระดับหนึ่ง แล้วก็ตัวที่จะเล่นคู่กับ Wonder Accel ก็จะเป็นใบนี้กับ อสูรราชสีห์เพลิงโฮเวลความสามารถ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า เอเซลในชื่อการ์ด counter blast 1นำ unit นี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบและ call การ์ด1ใบจากมือลงช่อง rear guard นะครับผม ตัวปั่น wave ช่วง Battle Phase อยู่แล้ว แต่ใจความสำคัญจริงๆ คือมาให้โฮเวล retire นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวนะ พูดว่าโฮเวลเหรอ เอามาให้วันเดอร์ retire แล้วก็จำได้เป็นบอลเอเซลจากกองการ์ดนั่นเองครับผมตามสไตล์การเล่นของโกพาลาดินของภาค V Series นั่นแหละ แล้วก็ตัวคืน cost ที่ดีที่สุดในยุคของผมก็คือ ผู้รับฟังความจริงดินเรนะครับผม มีความสามารถเดียวก็คือ auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ soul blast 1เป็นค่า cost จากนั้นก็จั่วการ์ด1ใบหรือจะ counter charge และพลังเพิ่มขึ้น 3,000 จนจบ turn นะครับผม เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม อย่าเหมารวมนะ แล้วก็อีก2ใบก็จะเป็นใบนี้กับ ตัวเปิด5หา3ก็คืออัศวินแห่งฟ้าสางกอบดุก ก็ skill เปิด5หา3ไม่พูดนะ พูดแค่ skill continue ก็คือ continue van rear ใน turn คุณ ถ้าเคย call rear guard 2ใบหรือมากกว่าใน turn นี้พลังขึ้น 5,000 boost 13,000ตี13,000นั่นเองนะครับผม เกรด1จะมีเพียงเท่านี้ ต่อไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger ใบแรกก็จะเป็นยัดไปเลยฮะฮิวเกรด3 3ใบกับ คาลิตี้วิงดากอนนะผมขอโทษที่อ่านติดติดขัดนะ ก็ความสามารถก็คือ auto เมื่ออยู่ในนี้เข้าช่อง guardian จากมือ ถ้าคุณยังไม่เคย ride การ์ดเกรด3หรือสูงกว่าใน fight นี้ทำความสามารถด้านล่างหนึ่งอย่าง อย่างแรกเลือก vanguard ของคุณ1ใบพลังขึ้น 10,000จนจบ turn อย่างที่ 2 เลือก unit คู่แข่ง 1 ตัว หัก2 critical จนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard circle จากมือ ถ้า damage zone เนี่ยมีการ์ด0ใบนำการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดไปวางที่ damage zone ก็ trigger จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับผม แล้วก็ standard deck นี้อาจจะไม่ใช่ในส่วนของfront 4หรือเป็น cri 4นะผมจะเป็น front 8เลยนั่นเองใบแรกก็จะเป็น Greeting Drummer ใบที่ 2 ก็จะเป็นดันเต้เกาแล้วผมจะใส่เป็นอะไรก็ได้แหละเขาแค่เป็น front trigger แล้วก็เป็นรอพิทักษ์ผมกับโลกที่เปล่งรัศมีมาร์กนะครับผมเป็น แล้วก็ตัวเริ่มฮะบังคับเลยว่าถ้าจะเล่นเอเซลก็ต้องเป็นตัวเริ่มตัวนี้กับ นักรบราชสีห์เพลิงฝึกหัดคริฟนะครับผมความสามารถคือ auto เมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งถ้าเป็นการคู่แข่งเป็นเกรด1หรือสูงกว่าได้รับ1 quick shield standard ตัวเริ่ม V Series แล้วก็แน่นอนนะ เป็นตัวเริ่มอีกหนึ่งตัวที่แทบจะนับหัวได้เลยว่าเป็นตัวเริ่มเฉพาะสายที่มันมีประโยชน์จริงๆ ถ้าหากมาเป็นตัวเริ่ม ก็จะมีเพียงเท่านี้ต่อไปไปที่ Combo Test กันเลย มาเข้าสู่ช่วงของ Combo Test นะครับ ก็จะ set up มือประมาณนี้ครับผมเพื่อง่ายต่อการสาธิต แล้วขอบคุณทุกคนนะที่ติดตาม Pmc Fighter มาตลอดนะ ถึงแม้ช่วงนี้ผมจะไม่ได้อัพคลิปทีเหมือนช่วงปีแรก ๆที่ผ่านมานะ แต่ก็จะพยายามหาเวลามาตัดคลิปให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับผมขอพร้อมแล้วก็ Stand Up Vanguard นะ ราชสีห์เพลิงฝึกหัดคริฟเข้า turn Stand and Draw ผมจะเริ่มบทบาทของ Player 2 เนาะ ride ผมเป็นสัตว์แฝดศักดิ์สิทธิ์White Lion จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยเทคของคริฟแล้วก็ได้รับ1 Quick Shield จากนั้นก็ call ผมเป็นโฮเวลอะลุมบูตีเลยเพื่อเพิ่มโอกาสที่เราจะสามารถตีฮิตช่วงต้นเกมได้นั่นเอง Drive check ครับผมเป็น White Lion อันนี้ skill ของ White Lion สมมติว่าให้ตีฮิตนะ เปิด 6 ครับผม ชึบชึบอันนี้เท่าไหร่5 6ครับผม ก็มันบอกว่าหยิบเอเซลชื่อต่าง2ใบเนาะอันนี้มีแค่ใบเดียวก็หยิบแค่เอเซลซิสเซอร์ขึ้นมาสับกองการ์ดเล่นนะครับผม ชึบทีคู่แข่งตีมาก็รับไปที่2 damage เล่นเลยนะครับผม damage check 1 heal trigger second check ไม่มีผมเป็นวันเดอร์เข้า turn stand and draw ครับผม ride ผมเป็นราชสีห์เพลิงวายุ Wonder เอเซล skill ของ Wonder เอเซล soul blast 1 retire โฮเวลจากนั้นก็หาบรอนเอเซลจากกองการ์ดนำมา superior ride นะครับผมแล้วผมก็ตามสไตล์ unit จากภาคบรรยากาศภาคเก่าเนาะมันก็มีบทเบียวๆให้เราอินไปกับการ์ดนั่นแหละพร้อมแล้วก็มาพูดพร้อมไม่ต้องพูดพร้อมกันหรอกเอาว่าดูผมเบียวๆเล่นไปตามสไตล์ Pmc Fighter นะ นักรบผู้มีความเร่าร้อนอยู่ในกาย จงใช้เปลวเพลิงนั้นนำทางผู้คนที่สิ้นหวังไปสู่ความหวัง ไรร่างอวตารของฉัน ราชสีห์เพลิงผู้เร่าร้อนบรอนเอเซล Imaginary Gift Accel 2 ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นก็ เอเซลเนี่ยจะลบหนึ่งได้นะ จากนั้นยังไม่พอฮะใช้งาน skill ของ Raven Hair เอเซลในมือฮะถ้าเป็นการเป็นบรอนเอเซลหนึ่ง counter blast Superior Ride ครับผม Raven Hair เอเซล counter blast แล้วก็จะหนึ่ง Accel จั่วการ์ดหนึ่งใบผมทำไมมาจั่วได้แต่ trigger วะ จากนั้นก็ call ผมเป็น สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ White Lion ดูซิมือมีอะไรเล่นอีก ชึบประมาณนี้เหรอ call เป็น ราชสีห์เพลิงวายุเหรอ ไม่ จะ call เป็น แพติน่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้เล่นกับซิสเซอร์ turn หน้านะครับผม ก็ยังไม่ต้องเล่นอะไรมากแล้วกัน ให้เรเวนแฮร์โจมตีให้ผมจะใช้ skill ไปเลยก็ได้ หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะ ผมเลือกเก็บ counter blast ไว้เล่นในส่วนของเจ้าแพติน่า turn หน้าไปเลย Twin Drive first check front trigger แถวหน้าพลังขึ้น10,000 second check ไม่มี trigger ครับผม White Lion โจมตีฮะพลัง 23,000สมมติตีฮิตอีก 1 2 3 4 5 6เฮ้ยถามจริงมันจะมีแต่ซิเซอร์ในทั้งกองอะเนี่ย เอาร่างอื่นบ้างก็ได้ไหมอ่ะ ชึบหนึ่ง สองสาม ทีนี้ก็เข้า turn คู่แข่งคู่แข่งตีมาก็ผมจะขออนุญาตดันตัวเองไปถึง damage ที่ 5 เลยกัน dam หนึ่ง draw จั่ว second เอเซล third draw จั่ว ตอนนี้เรามีอยู่ที่5 damage แล้วเรียบร้อย เข้า turn เรา stand and draw ครับผม จากนั้นฮะและนี่ก็จะเป็นบทพูดบทเดียวที่ผมน่าจะมีความพยายามหลายๆ take ในการพูดนะผมแต่ผมก็จะพยายามพูดเพื่อคอนเซปต์ช่องนะครับผม แม้จะถูกปกครองด้วยความมืดมิด แต่แสงสว่างก็สถิตอยู่ในหัวใจที่ไม่เคยสูญเสียความหวัง จงดูประกายแสงแห่งวิญญาณ ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับพันธนาการใดๆนี้เอาไว้ให้ดี ร่างอวตารของฉัน จงรับพลังที่สูงส่งขึ้นไปคมดาบศักดิ์สิทธิ์จงปลดปล่อยโซ่ตรวนแห่งความมืดมิดอันชั่วร้ายนั้นออก นักรบจากสวรรค์ที่เปล่งประกายไร้ ราชสีห์เพลิงแห่งการกอบกู้แกรนเอเซลซิสเซิร์ต Imaginary Gift Accel 2 จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค กลับสู่โหมดปกติแล้วผมออกจากโหมดเบียวก่อน รู้สึกมันกินพลังงานเยอะเกินไปละ ทีนี้ผมใช้งาน skill ของเอแกรนเอเซลซิสเซอร์นะ นำแพทิน่าเอเซลเข้าสู่ soul ครับผม จากนั้นก็จะได้เทคของเอเซลทุกใบที่อยู่ใน soul อะได้เทคของเรเวนแฮร์บรอนเอเซลแล้วก็จะเป็น แพทิน่าเอเซลครับผม จากนั้นก็ทำการ call ผมเป็น unit สุดแกร่งกับอาโกเวลอาโกเวลแล้วก็อาโกเวลนะครับผมโคตรแกร่งมาเล่นแค่นี้จริงๆอะนะ จากนั้นก็ดูซิมือมีอะไรน่าเล่นอีก ประมาณนี้ ทีนี้ก็ call ลงไป boost เลย call ดันเต้เกาดิมิงฮัมเปอร์หรือจะเป็นดินเดนลงไปเล่นก็ได้นะ ยังไม่เอาดีกว่า call ดันเต้เกา ประมาณนี้ครับผมจากนั้น skill ของแกรนเอเซลซิสเตอร์ทำงานนะ1 counter blast ผมหากเป็นการ์ดคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าได้บวก1แล้วก็ปลดล็อกการ์ดทั้งหมดของเรานะ แต่ว่า text แอนการ์ดคู่แข่งก็ไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง ก็ถามว่า text auto Vanguard ตัวไหนที่น่ากลัวบ้างมากัสุสตอมครับผมสามารถเล่นได้ แล้วก็ text ของเคียวเบรเกอร์ก็มาแก้ทางได้นั่นเองนะครับผม แต่นะก็ใช้งาน skill ของพาทิน่าเอเซลครับผม1 counter blast นะ เปลี่ยนแปลงการ drive check ครั้งนี้ครับผมตั้งแต่ครั้งที่ 1 ยันครั้งที่ 3 เลยพอมีเกรด 3 ใน soul เป็นจำนวน 2 ใบขึ้นไป จากนั้นก็ผมให้ทำการเอาไว้ไลออนโจมตีก่อน 13,000 สมมติตีฮิตอีก 1 2 3 4 5 6 โอเค หมดกองแล้ว หมดกองสักทีนะเอเซลซิสเซิร์จะได้เหลือเอเซลตัวอื่นให้เล่นบ้าง จากนั้นผมก็ได้เวลามหากาพย์อาโกเวลไล่ตีนะ อาโกเวลที่เป็น rear guard ใบนี้โจมตีครับผม skill ดูหนึ่งตัวเข้า soul เมื่อกี้ไวไลออนไปไหนวะ อ๋อไวไลออนอยู่นี่ดูดเข้า soul โทษทีเผลอเอากลับขึ้นมือ บวกพลัง10,000แล้วก็จบการสู้ดีกลับขึ้นมือ ทีนี้ผมเนื่องจากว่าเราสามารถเล่นได้3เลนนะครับผมเพราะฉะนั้น เราจะเหลือไว้2เลนแบบนี้หรือจะเอา rear guard ตัวนี้ตีก่อนก็ได้ แต่ให้แนะนำก็ ผมจะเหลือ อะไรไว้ดีอ่ะผมจะเอาโกเวตัวนี้ตีก่อนโจมตีฮะดูดันเต้กาวเข้า soul บวกหมื่นเอากลับขึ้นมือ ให้ แกรนเอเซลซิสเตอร์โจมตีครับผม skill ของเรเวนแฮร์ที่อยู่ใน soul อะจ่าย1 counter blast อะบวก15,000และ1 critical นะผมและก็5พิทักษ์ด้วยนั่นเอง จากนั้นผม skill ของ บรอนเอเซลร่างแรกที่อยู่ใน soul อะ superior call ผมเป็น อักโกเวล จากนั้นก็ผม skill ของพลาติน่าเอเซลฮะเปลี่ยนแปลงการ drive check ทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งแรกผม first check call เป็นในส่วนของเจ้า ไหนดี เราเหลือหนึ่ง counter blast ไปเล่นใช่ไหม call เป็นบรอนเอเซลแล้วก็โพเวลไปที่ trigger zone second นะผมหนึ่งสอง call เป็น เรเวนแฮร์เอเซลครับผมจากนั้นก็ front trigger แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น10,000 จากนั้นก็ third check ฮะ1 2ว้าวค่อนข้างจะดีครับผม call เป็นในส่วนของเจ้า Wonder เอเซลครับผมจากนั้น draw trigger ผมโยนพลังให้หนึ่งตัวผมจะโยนพลังให้อโกเวลตัวนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ จากนั้น skill ของ Wonder เอเซลฮะลากมือหนึ่งใบลงสนาม call ผมเป็นใบนี้อโกเวลไว้เล่นต่อนั่นเอง อันนี้ boost ไปเรื่อยเลย อันนี้ก็ battle phase กันต่อนะอโกเวลก็จะไล่ตีอย่างนี้ผมแล้วก็ดูด พลังบวกมา10,000ตีเสร็จโดดขึ้นมือ เอาเอเซลตี27,000อโกเวลไล่ตีแล้วก็ดูดเอเซลเข้า soul ไว้เล่นต่อ turn หน้า แล้วก็โดดขึ้นมือ เรเวนแฮร์โจมตีแล้วก็เป็นอโกเวลโจมตีให้ผมแล้วก็ดูดเรเวนแฮร์เข้า soul แล้วก็โดดกลับขึ้นมือนั่นเองครับผม ชึบโดดกลับขึ้นมือสิ ผมจากนั้น turn หน้าผมเราจะมีเอเซลทั้งหมดใน soul เป็น1 2 3 4 5ครับผมเราจะมีเอเซลทั้งหมดใน soul 5ใบ ถ้ามี Counter Blast เหลือกดเรเวนแฮร์2ทีได้ หรือถ้ามี ไอ้เจ้าเอเซลร่างแรกเนี่ยก็สามารถ call ได้2ใบเช่นกันนะครับผม ก็โดยรวม step การเล่นของเอเซลซิสเซอร์ก็จะมีประมาณนี้ผมเนี่ย ดีดูให้ดีใจขนาดไหนดีใจจนการ์ดร่วงพื้นเลยเนี่ยอะไรครับเนี่ย ก็เป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลจะมีเพียงเท่านี้ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันเลย ก็จบลงมาแล้วผมสำหรับ deck profile ส่วนของเจ้าราชสีห์แห่งการกอบกู้แกรนเอเซลซิเซอร์นะครับผมบอกเลยว่าไอตอนพูดบทเบียวน่ะผมตัดออกไปหลาย take มากเลยกว่าจะพูดได้นะผมคือ เนี่ย ดูสิมันต้องจดสคริปต์ว่าผมคือไม่รู้เป็นอะไรมันมีบทพูดเยอะแยะนะผมแต่ว่านั่นก็คือเสน่ห์ของการ์ดแฟนบรรยากาศในภาคแรกๆนะครับผมแต่ภาคหลังๆนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วแหละ ก็เอาเป็นว่า deck เนี้ยมันต้องผสมส่วนของเจ้าเพอร์ซีวาลกับอโกเวลมาเล่นเนาะเพราะว่ามันจะว่าไงดี คืออย่างที่ทำ combo ให้ดูอ่ะ เพอร์ซิวาเปิด Accel อโกเวลเป็น wave การโจมตีที่รุนแรงนะผมคือตัวบ้าไม่รู้แค่ตีแล้วดูด rear guard หนึ่งตัวเข้า soul ก็บวกหมื่นนะผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคืออโกเวลเนี่ยสามารถเล่นช่วงต้นเกมที่เราเป็นในส่วนของเจ้า เรเวนแฮร์หรือเป็นบรอนเอเซลได้ผมคือการ call เหล่าเอเซลที่อยู่ช่อง rear guard เนี่ยลงไปก่อนนั่นนะเรียบเรียงคำพูดก่อน call เอเซลที่อยู่ในมือเนี่ยลงช่อง rear guard แล้วก็เอาอโกเวลดูดนะครับผมแล้วก็ turn หน้าก็ ride เป็นซิเซิร์ชเลย มันก็จะทำให้แบบว่าเรามีเกรด3ใน soul เนี่ยมันไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็เอาเป็นว่าคงจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกนะผมที่เป็นเอเซลล้วนๆนะผมที่ใส่พวกเบอร์แมนพวกกาเรตแล้วก็เป็นบัคเดมาเกตนะครับผม ก็ ใครเราไม่อยากจะเบียวนะครับผมยิ่งเป็นช่องแบบเบียวๆการ์ดเก่าๆอย่าง PMC นะบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอน ก็เอามาคลิปนี้เอาดูแบบคลิปที่มันเล่นได้ไปก่อนนะผมก่อนที่จะไปดูส่วนของคลิปที่มันแค่ได้เล่นเฉยๆนะ แล้วก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผม แล้วก็คลิปหน้าอาจจะเป็นส่วนของ a c l ก็ได้ หรือจะเป็นคลิปอื่นๆ หรือ clan อื่นๆก็ได้นะครับผมก็ว่าให้อนาคตมันเป็นคนตัวบอกแล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายวุชชุบเบียวๆฟุบ